ในย่านอาเซียนของเรานะคะมีตึกระฟ้าที่ติดอันดับโลกเช่นกันนะคะเป็นตึกแฝดปิโตรนัสค่ะที่ประเทศมาเลเซียนะคะแต่ว่าไม่อีกกี่ปีข้างหน้านี้จะมีขึ้นในประเทศไทยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ จะมีตึกสูงระฟ้าในประเทศไทยที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกแล้วนะคะ ตึกนี้จะเป็นตึกของใครนะคะ สร้างเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหน และเมื่อไปเทียบกับตึกระฟ้าของประเทศอื่นๆ จะอยู่ในอันดับใดนะคะ ติดตามได้กับคุณพีรวัตร อัธนาคในช่วงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ landscape ของกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าอีก หก ปีข้างหน้ากำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ โดยจะเกิดตึกระฟ้ากลางกรุงเทพมหานครครับ เป็นตึกที่มีความสูง หกร้อยสิบห้า เมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั้น ตึกแห่งนี้ทำความรู้จักกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จะมีชื่อว่าซูเปอร์ทาวเวอร์แบบนี้แหละครับ โดยซูเปอร์ทาวเวอร์นี้นะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองไทย ในฐานะตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยครับ และมีความสูงเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก และอันดับที่ สอง ในอาเซียน โดยซูเปอร์ทาวเวอร์จะตั้งอยู่บริเวณแยกพระรามเก้า ใช้พื้นที่ในการก่อสร้างประมาณ สามแสนสองหมื่น ตารางเมตร เม็ดเงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเดอะแกรนด์พระรามเก้า ที่ลงทุนโดยบริษัทของคนไทยในชื่อ แกรนด์คาแนลแลนด์ และถ้าหากว่าคิดเป็นเงินการลงทุนทั้งหมดของโครงการจะสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทครับ ถามว่าภายในซูเปอร์ทาวเวอร์จะมีอะไรบ้าง ภายในตึกซูเปอร์ทาวเวอร์นะครับ หลักๆแล้วก็จะประกอบไปด้วยห้องประชุมสัมมนา ภัตตาคาร โรงแรมหรูระดับ หก ดาว และไฮไลท์สำคัญของซูเปอร์ทาวเวอร์จะอยู่ที่ชั้นสูงสุดครับ ที่ความสูง หกร้อยสิบห้า เมตร หรือว่าชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครแบบพาโนรามาครับ เปรียบเทียบได้ว่าเหมือนกับขึ้นไปยืนใกล้กับเส้นขอบฟ้า และเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซูเปอร์ทาวเวอร์ของเมืองไทยเมื่อเปรียบเทียบกับตึกสูงต่างๆบนโลกใบนี้ เป็นอย่างไร เราพบข้อมูลดังนี้ครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โลกใบนี้นะครับ จะมีตึกที่สูงที่สุดในโลกนั่นก็คือ Kingdom Tower แห่งเจดดา ตั้งอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีความสูงถึง หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชั้น ใช้เงินลงทุน หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่สองครับ เป็นตึก Sky City ในเมืองฉางซาประเทศจีน ตึกนี้มีความสูง แปดร้อยสามสิบแปด เมตร จำนวน สองร้อยสอง ชั้น ใช้เงินลงทุน หกร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจะสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถัดมาอันดับที่สาม เป็นตึกเบิร์จคาลิฟาครับ ชื่อนี้คุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งอยู่ที่ดูไบ ปัจจุบันครองแชมป์ตึกสูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชั้น ลงทุนไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตึกแห่งนี้ครับ ก่อสร้างเสร็จมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบสอง อันดับที่ สี่ คือตึกผิงอัน International Finance Center ในนครเซินเจิ้นครับของประเทศจีน ด้วยความสูง หกร้อยหกสิบ เมตร จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ชั้น ใช้เงินลงทุน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์ และจะสร้างเสร็จในปีหน้านะครับ อันดับที่ ห้า Signature Tower ในจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย มีความสูง หกร้อยสามสิบแปด เมตร จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชั้น ใช้เงินลงทุน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ถัดมาอันดับที่ หก เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ นครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนนะครับ สูง หกร้อยสามสิบสอง เมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั้น ลงทุนเม็ดเงินสูงถึง สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนอันดับที่ เจ็ด ครับ คือตึกซูเปอร์ทาวเวอร์ของประเทศไทย ด้วยระดับความสูง หกร้อยสิบห้า เมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั้น และเม็ดเงินลงทุนประมาณ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามมาด้วยอันดับที่ แปด วาริซันเมอร์เดกา ประเทศมาเลเซียครับ ความสูง หกร้อยสิบ เมตร มีจำนวน หนึ่งร้อย ชั้นนะครับ ใช้เงินลงทุน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนอันดับที่ เก้า อยู่ในประเทศจีนนะครับ ตึกวูฮั่นกรีนแลนด์เซ็นเตอร์ในเมืองวูฮั่น มีความสูง หกร้อยหก เมตร หนึ่งร้อยสิบเก้า ชั้น ด้วยเม็ดเงินลงทุนสูงถึง สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และอันดับที่ สิบ ครับ มักกะรอยัลคล็อกทาวเวอร์โฮเทลในนครมักกะซาอุดิอาระเบีย มีความสูง หกร้อยเอ็ด เมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั้น ซึ่งสร้างเสร็จมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ และเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าหากเปรียบเทียบซูเปอร์ทาวเวอร์กับตึกสูงในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันเราพบว่าตึกที่สูงที่สุดของเมืองไทยนั่นก็คือตึกใบหยกทาวเวอร์สอง ด้วยความสูง สามร้อยสี่ เมตร จำนวน แปดสิบห้า ชั้น แต่ความสูงระดับดังกล่าวนั้นจะสูงเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของซูเปอร์ทาวเวอร์ครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกไม่กี่ปีนะครับ กรุงเทพมหานครจะเกิดตึกสูงแห่งใหม่ขึ้นอีก สอง ตึกครับ นั่นก็คือตึกไอคอนสยามทาวเวอร์ เอ และตึกมหานคร สอง ตึกนี้มีความสูงมากกว่าตึกใบหยกทาวเวอร์สองก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดนำมาเทียบกับซูเปอร์ทาวเวอร์พบว่าจะสูงเกินครึ่งหนึ่งของตึกซูเปอร์ทาวเวอร์เพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น ไทยรัฐทีวีนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอดใจรอนะครับ อยากจะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครที่ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่นั่นหมายความว่าต้องรอให้ซูเปอร์ทาวเวอร์สร้างเสร็จอีก หก ปีเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องรอนานอีกต่อไปครับ ไทยรัฐทีวีจัดส่งทีมโดรนครับ บินขึ้นไปในจุดที่ก่อสร้างซูเปอร์ทาวเวอร์และสิ่งที่เราพบนั้นก็เป็นแบบนี้ครับ จุดแรกที่เราบินไปถึงครับ นั่นคือความสูงระดับ สามร้อยสี่ เมตร เป็นความสูงเทียบเท่ากับตึกใบหยกทาวเวอร์สอง และวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครที่จุดระดับความสูงแบบนี้ ก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ยังไม่พอครับ โดรนไทยรัฐทีวียังคงบินไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงระดับความสูง หกร้อยสิบห้า เมตร เทียบเท่ากับชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดและจุดสูงสุดของซูเปอร์ทาวเวอร์ที่คนสามารถจะขึ้นไป แล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครแบบพาโนรามา ซึ่งก็จะเป็นแบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้แหละครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องรอถึง หก ปีข้างหน้าก็สามารถเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครแบบพาโนรามาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ และในอนาคตเมื่อซูเปอร์ทาวเวอร์ก่อสร้างแล้วเสร็จ นอกจากจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทยแล้ว ยังจะช่วยดึงดูดเม็ดเงินของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งยกระดับเมืองไทยครับ ให้กลายเป็นศูนย์กลาง ทั้งการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุนครับ